สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับนี่ครับต้นหมากผู้หมากเมียนะครับสำหรับที่ใครปลูกไว้แต่ยังไม่รู้จักชื่อก็มาดูได้นะครับนี่ครับคุ้นๆไหมครับ ดูซิว่าเราได้ปลูกไว้ไหม หมากผู้หมากเมียเป็น พันธุ์พืชที่มีถิ่นกำเนิดบริเวณเขตร้อนของทวีปเอเชียนะครับ ก็น่าจะหมายถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเอเชียใต้นะครับและมีการ
สวยเด้ สวย นี่หมูนี่
แพร่กระจายพันธุ์ไปยังเขตร้อนต่างๆของโลกนะครับ
นี่หักได้เสียบ
สำหรับในประเทศไทยนั้นสามารถพบได้ทั่วทุกภาคของประเทศนะครับ
มือ
ปัจจุบันมีการผสมข้ามสายพันธุ์
ตามมา ของผู้ใด เพราะว่าของข่อยปลูกไว้ตะกี้เด้
หมากผู้หมากเมีย จนได้สายพันธุ์ใหม่ๆที่มีลักษณะของสีและใบที่สวยงามแปลกตามากมายนะครับ
หวานพวก นี่ดี ที่ข่อยปลูกอยู่พุ่น นี่ล่ะข่อยเป็นของข่อย
เช่นพันธุ์เพชรชมพู
พระเจ้าโจมเอาไว้
พันธุ์เพชรเจ็ดสีพันธุ์รัศมีเพชรเป็นต้นนะครับ
นี่หวานรวยบ่เลิก
นอกจากไอ้
หวาน ไล่ๆ
หมากผู้หมากเมียเป็นต้นไม้มงคลเป็น ว่านมงคลแล้วก็ เป็นไม้ประดับที่สวยงามด้วยนะครับผมนี่ครับก็จะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆเขาผสม ข้ามสายพันธุ์หลายๆแบบก็จะลักษณะสีสันก็จะต่างกันนะครับนี่ครับลักษณะเขา สวยนะครับเอาไว้จัดสวนได้ ประโยชน์และสรรพคุณหมากผู้หมากเมียนะครับเกี่ยวกับสมุนไพรก็มีนะครับ มีการนำหมากผู้หมากเมียมาใช้ประโยชน์ต่างๆมากมายหลายด้านเช่น ในภาคเหนือมีการนำช่อดอกอ่อนของหมากผู้หมากเมียมาประกอบอาหารต่างๆเช่น
เนี่ยน้ำหนามนี่ยัง
แกงแคต้มข่าไก่
มันติดสวบตาเจ้าของหนึ่งคนนั้น
ห่อนึ่ง
ว่าเราไปปลูก
หรือนำมาลวกจิ้มน้ำพริกก็ได้นะครับเพื่อนๆส่วนใบและดอก
โอ้ แหลมปิดเลย
ใช้นำมาปักแจกันบูชาพระ
เจ้าสิย่างต่ำ
นอกจากนี้ ยังมีการปลูกเพื่อประดับบ้านเรือนหรือสวนหย่อมตามสถานที่ต่างๆนะครับ เพราะมีดอกและใบหลากสีสวยงามตามสายพันธุ์ต่างๆส่วนในด้านสรรพคุณทางยานั้นตำรายาไทยระบุไว้ว่า
ทายเบิ่งกันว่ามันต้นนี้หยัง
ใบมีรสจืดเป็นสมุนไพรรสเย็น
งามเด้อล่ะแต่ว่ามันหันสีอันตราย
ใช้ล้อมตับดับพิษ ใบใช้แก้ไข้แก้ตัวร้อนขับพิษไข้หัวนะครับแก้หวัดแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้อาการคันตามผิวหนังใช้ในเด็
เลือดออกเลย
กที่มีครรภ์ ไข้ออกผื่นเช่นหัดตาแดงอีสุกอีใสอย่างนี้ครับแก้เม็ดผดผื่นคันตามผิวหนัง รากใช้เป็นยาฟอกเลือดนะครับแก้ไอไอเป็นเลือดแก้บิดแก้ท้องเสียนะครับแก้ ลำไส้อักเสบแก้ประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับ ดอกแก้ริดสีดวงทวาร และก็แก้ วัณโรคแก้ประจำเดือนมามากเกินปกตินะครับ นอกจากนี้ใช้ในบัญชี ยาจากสมุนไพร ตามประกาศคณะกรรมการแห่งชาติด้านยายังระบุว่ามีการใช้หมากผู้หมากเมียเป็นส่วนประกอบในตำรับยาเขียวด้วยนะครับ ยาเขียวยาหอมนี้เขาจะใช้ตัวนี้ด้วยนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณบรรเทาอาการไข้แก้พิษ อีสุกอีใสบรรเทาอาการไข้หวัด และก็หัดและอีสุกอีใสแก้ร้อนในกระหายน้ำด้วยนะครับเพื่อนๆประโยชน์เยอะเลยนะครับแต่ต้องศึกษาก่อนนะครับวิธีใช้เราจะใช้ยังไงนะครับ หมากผู้หมากเมียจัดเป็นไม้พุ่มลำต้นเป็นลำต้นเดี่ยวหรืออาจแตกกอในบางสายพันธุ์ลำต้นมีลักษณะตรงและอาจมีการแตกกิ่งสูงประมาณ 1-3 เซนติเมตรนะครับ ตามลำต้นมีรอยการติดใบรอบๆลำต้น ใบออกเป็นใบเดี่ยว ออกเวียนสลับรอบลำต้นเป็นรูปยาวรีปลายใบแหลมนะครับ ก้านใบยาวประมาณ 10-30 เซนติเมตรนะครับเพื่อนๆส่วนใบกว้าง 10-20 เซนติเมตรยาว 25-50 เซนติเมตรครับตามสายพันธุ์เขานะครับเพราะสายพันธุ์จะไม่เหมือนกันนะครับ ใบมีสีต่างๆแตกต่างกันตามสายพันธุ์ ดอกเขาจะออกเป็น ช่อแยกแขนงนะครับออกตามซอกใบ ช่อดอกยาวประมาณ 30-60 เซนติเมตรนะครับ ช่อแขนงยาว 5-10 เซนติเมตร มีดอกย่อย ติดช่อดอกจำนวนมากดอกมีสีเหลืองแดงม่วงตามสายพันธุ์นะครับดอกจะสีไม่เหมือนกันแล้วแต่สายพันธุ์นะครับเพื่อนๆผลเป็นรูปทรงกลมสีแดงมีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 5 มิลลิเมตรนะครับเปลือกหนาเมล็ดหนา เม็ดจะมีสีดำใน1เมล็ดมีหลายเมล็ดนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์นะครับหมากผู้หมากเมียสามารถขยายพันธุ์ได้หลายวิธีเช่นการปักชำนะครับการแยกเหง้า ตัดไปเสียบก็ขึ้นนะเพื่อนๆผมเคยทำอยู่ การตอนและการเพาะเมล็ด แต่วิธีเป็นที่นิยมในปัจจุบันคือการปักชำเพราะเป็นวิธีที่สะดวกและรวดเร็วนะครับถ้าเราไปใช้เมล็ดกว่าจะเป็นต้นได้ก็นานนะครับ ตัดไปเสียบได้เพื่อนๆขึ้นง่าย ปักชำก็จะได้ผลสูงโดยมีวิธีการง่ายคือตัดส่วนของลำต้นหรือกิ่งแก่ของต้นที่มีเง่ามากแล้วนำมาปักลงใน ในแปลงหรือบริเวณที่ต้องการ หรืออาจนำไปเพาะไว้ในถุงเพาะชำรอให้รากออกก่อนปลูกใน หลุมก็ได้ จากนั้นรดน้ำให้ชุ่มนะครับทั้งนี้หมากผู้หมากเมียเป็นพืชที่ปลูกง่ายเจริญเติบโตได้ทุกสภาพดินนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เขาบอกว่าวิธีใช้หมากผู้หมากเมียนแก้ไข้แก้ตัวร้อนใช้ขับพิษหัวไข้แก้หวัดแก้ร้อนในกระหายน้ำ แก้ไข้กำเดาแก้ไอแก้บิดโดยใช้มา ต้มโดยใช้ใบนะครับเพื่อนๆมาต้มกับน้ำดื่มนะครับ ใช้ฟอกเลือดแก้ไอไอเป็นเลือดแก้ท้องเสียแก้บิด โดยการใช้รากแห้ง 15-30 กรัมมาต้มกับน้ำดื่ม ใช้แก้ริดสีดวงทวารก็ได้นะครับแก้ประจำเดือนมามากเกินไป แก้วัณโรคโดยการนำดอกแห้ง 10-30 กรัมมาต้มกับน้ำดื่มนะครับเพื่อนๆใช้แก้ไข้ออกผื่นแก้หัดอิสุกอิสัย แก้อาการคันตามบริเวณผิวหนังโดยใช้หมากผู้หมากเมียและใบ มะยมนำมาแช่น้ำอาบ ใช้พอกแผลห้ามเลือดโดยใช้ใบสดนำมาตำให้ละเอียดพอกบริเวณแผลก็ได้นะครับ แต่ก็มีข้อระวังนะครับเพื่อนๆข้อระวังนะครับ 1. สตรีมีครรภ์ห้ามรับประทานหมากผู้หมากเมียเพราะมีฤทธิ์ ขับประจำเดือนนะครับซึ่งอาจทำให้ แท้งบุตรได้นะครับเพื่อนๆต้องระวังกันเขาห้ามนะครับ มีผลการศึกษาว่าวิจัยว่าระบุว่าหมากผู้หมากเมียหากรับประทานในขนาดและปริมาณมากเกินไปอาจทำให้เกิด พิษได้นะครับผม ก็เอาพอดีพอดีนะครับ ในการใช้หมากผู้หมากเมียเป็นสมุนไพร ไม่ควรใช้ติดต่อกันเป็นระยะเวลานานนะครับ คือจะมีผล ต่อตับและก็ ผู้ป่วยโรคเรื้อรังก็ไม่ให้ทานติดต่อกันนะเพื่อนๆแบบนานๆเราใช้ก็คงไม่เป็นไรนะฮะ นี่ครับต้นของเขาครับ สวยงามครับเพื่อนๆปลูกไว้ พวกนี้ก็จะดูดสารพิษได้นะครับใบเขา มันมีหลายสีหลายแบบนะเพื่อนๆ เพราะอย่างนี้เขาผสมให้มันเป็นเหมือนไม้ประดับเป็นไม้มงคลด้วย เราเอาไว้จัดสวนก็สวยเพราะมันจะทนมากเลย ไม่ตายง่ายๆนะครับแล้วก็ปักชำได้ สีเขาถ้าโดนแดดจัดๆก็จะออกมาสวยงามนี่ครับ มีหลายสายพันธุ์นะเพื่อนๆแต่วันนี้ผมเอา มาให้ดูมันจะเป็นสองสายพันธุ์คือ มันจะมีใบใหญ่ๆแล้วก็ใบเรียวๆครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามมารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ